แฟนเพจมาร้องไห้กับทนาย เพราะว่าคดีขาดอายุความแล้วแต่ตนเองนั้นยังต้องรับผิดชอบเงินเป็นแสน เรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่าเกี่ยวกับไฟแนนซ์เช่าซื้อรถ ด้วยแฟนเพจนั้นไม่ได้ผ่อนชำระค่าเช่าซื้อมาสิบกว่าปีแล้ว และก็บริษัทที่ไปรับซื้อหนี้เสียมาจากไฟแนนซ์นั้นมาฟ้องไล่เบี้ยกับลูกค้าที่ขาดอายุความ ซึ่งเมื่อบริษัทเขาฟ้องไล่บี้มาแล้วเขา ทำไมเขาถึงฟ้องฟ้องเพราะเพื่อหวังพลุก หวังว่า ผู้เช่าซื้อนั้นไม่ไปศาลหรือคิดว่าคดีของตนเองนั้นไม่ต้องรับผิดชอบเพราะขาดส่งชำระมาตั้งนาน แต่เมื่อเราไม่ไปศาลศาลจะพิพากษาให้ โจทก์ ไฟแนนซ์นั้นชนะคดี เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้คดีเกี่ยวกับอายุความ ปกติหากเราเข้าไปต่อสู้คดีอายุความนั้นเมื่อศาลเห็นว่าคดีนั้นขาดอายุความแล้วศาลก็จะพิพากษายกฟ้อง คดีนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อ แฟนเพจหรือว่าผู้เช่าซื้อนั้นได้รับหมายเรียกจากศาลแล้วนิ่งเฉยคิดว่าตนเองนั้นไม่ต้องรับผิดชอบแล้วเพราะพ้นมาตั้งนาน หากไปติดต่อทนายก็กลัวทนายจะเรียกเงินเข้าว่าความ แล้วก็ทิ้งคดีไปปรากฏว่าหลังจากนั้น ตนเองก็ไม่ไปศาลศาลก็โจทก์ก็ได้ส่งคำบังคับคำพิพากษามาให้ จำเลยหรือว่าแฟนเพจ มาถึงบ้านแปลว่าศาลมีคำพิพากษาให้จำเลยนั้นชำระเงิน แต่จำเลยนั้นปรากฏว่ามีทรัพย์สินอยู่ ทรัพย์สินนั้นโดนยึดขายทอดตลาดนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ คดีแพ่งนะ แม้จะมีอายุความสองปีห้าปีหรือสิบปีเมื่อคดีขาดอายุความแล้ว เราต้องเข้าไปสู้คดีโดยไปแต่งตั้งทนายความให้สู้คดีเรื่องอายุความ เมื่อเราสู้คดีแล้วศาลก็จะพิพากษายกฟ้อง ทนายทำมาหลายคดีนะครับเมื่อ เข้าไปสู้คดีเกี่ยวกับอายุความเมื่อโจทก์เห็นคำให้การของเราแล้วโจทก์เขาก็จะยื่นคำร้องขอถอนคำฟ้อง ให้ออกไปจากศาลเพื่อโจทก์เขาจะขอค่าธรรมเนียม ศาลคืน ปกติโจทก์เขามักจะขอถอนฟ้องนะครับถ้าคดีขาดอายุความ หรือถ้าโจทก์ถ้าโจทก์สู้คดีก็ศาลก็จะพิพากษายกฟ้อง ส่วนมากนะครับคดีไหนที่เราเห็นว่า ขาดอายุความแล้วจงรีบไปติดต่อทนายความค่าทนายความไม่แพงนะครับเพราะมันเป็นเกี่ยวกับอายุความสู้คดีไม่กี่ประเด็น นะอย่าไปเสีย ดายค่าทนายความเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียให้นะครับหากท่านหนี ไม่ไปศาล เพิกเฉยเมื่อศาลพิพากษามาหากท่านมีทรัพย์สินทรัพย์สินของท่านจะถูกยึดขายทอดตลาด หรือเมื่อพิพากษามาแล้วภายในระยะเวลาสิบปีนั้นท่านก็ต้องจะต้องถูกอายัดทรัพย์สินอายัดเงิน จะต้องถูกติดตาม สืบหาทรัพย์สินภายในระยะเวลาสิบปีหลังจากศาลพิพากษาอยู่นะครับ เมื่อมีปัญหาข้อกฎหมาย เราจะสู้คดีอย่างไรดีหรือไม่รีบไปติดต่อทนายความที่ท่านรู้จักแต่ท่านไม่รู้จักทนายคนใดนะครับโทรมาปรึกษาทนายณัฐเหมือนกับที่หลายๆคนโทรมาปรึกษาและเขาก็มีความสุขสู้คดีได้อย่างแฮปปี้ แล้วก็ชนะคดี ท่วมท้นนะครับ หากท่านมีปัญหานึกถึงทนายณัฐเมืองนครสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.